สวัสดีค่ะ คุณแบงค์นะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้มารับรถ BMW ห้าสองศูนย์ ดีเซลไป ช่วยบอกความประทับใจนิดนึงได้ไหมคะ
ก็ก่อนอื่นนะครับ ผมก็เกริ่นก่อนก็คือผมอยากได้รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ เอ็กซ์ ไฟว์ ตัวดีเซล ทีนี้ผมก็ไปค้นหาในเว็บหานู่นหานี่ จนผมไปเจอรถของที่นี่คือ The W Auto แล้วเราก็วิ่งมาดูปรากฏว่าด้วยความที่ที่นี่น่าจะบริการดีไม่ทันจริงๆ คือผมมาดูแล้วผมก็เลยบอกว่าเออคุณวินนี่ไม่เป็นไรผมขออนุญาตมาดูรถหน่อยละกัน ผมอยากได้ เอ็กซ์ ไฟว์ แล้วพอผมมาดูสีเกิดขึ้นคือเรา happy มาก แล้วเราก็พอดีคุณมินนี่แกก็น่ารัก แกก็บอกว่าลูกค้ากู้ไฟแนนซ์แล้ว รอติดจอง ผมก็เลยรอ ก็ลุ้นอยู่ว่าได้ไม่ได้ฮะ แล้วสุดท้ายลุ้นมาปุ๊บเนี่ยทางนู้นเขาก็คงประทับใจในคุณวินนี่เขาเลยรับรถไปเรียบร้อย ผมก็เลยฟาว พอผมฟาวเสร็จปุ๊บคุณวินนี่แกก็น่ารักครับ แกก็ยินดีหารถอีกคันหนึ่งให้ โดยที่แกก็เอา ห้าสองศูนย์ ดี ครับ ตัวดีเซลมาเสนอผม ซึ่งพอแกบอกปุ๊บผมก็ค่อนข้างมีความประทับใจในตัวคุณวินนี่อยู่แล้ว ก็เลยวิ่งมาดูเลย พอวิ่งมาดูปุ๊บสีเกิดขึ้นคือก็ไม่ผิดหวังครับ สีเกิดขึ้นคือผมได้ครับ ได้ ห้าสองศูนย์ ดี สีก็ถูกใจ เบาะก็ถูกใจ ผมก็รีบเอากลับไปคุยกับแฟนที่บ้าน พอคุยเสร็จปุ๊บสีเกิดขึ้นคือแฟนบอกเอ้ยไปดูเลยเอาเลย ผมก็เลยวิ่งเข้ามาแล้วก็จองเลย
วันนั้นมาเนี่ยคือไม่ได้จะดูคันเดียว
กับคันนี้ ครับวันนั้นมาเนี่ยได้มาดู Mercedes-Benz ตัว สองห้าศูนย์ ซี ดี ไอ เนาะอีกคันหนึ่ง
ใช่ค่ะ
คันนั้นสวยมาก แต่ติดตรงที่ว่าแฟนผมอยากได้ บี เอ็ม คือสวยทั้งสองคัน ผมบอกเลยสวย และราคาดีมาก ขอย้ำว่าราคาดีมาก ผมเช็คราคาในตลาดแล้ว ราคาของทาง The W Auto เนี่ยราคาดีครับ แล้วก็ใส่ใจลูกค้าครับ แล้วก็ในเรื่องของรายละเอียดเนี่ยเก็บงานที่กริบมากครับ ประทับใจมาก ตั้งแต่ซื้อรถมาเนี่ยที่นี่คือหนึ่งใน Big Three ที่ผมรู้สึกว่าผมประทับใจในการซื้อรถแล้วรู้สึกว่าคุ้มค่ากับการที่จ่ายเม็ดเงินไปครับ
ค่ะ เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วคุณแบงค์เป็นแก๊งที่แบบว่าเล่นรถเปลี่ยนรถและเล่นรถแบบว่ารถสปอร์ตด้วย
ใช่ครับคือผมอะในอดีตนะครับ ตอนสมัยเรียนนะครับ เป็นแข่งรถครับ แข่งรถแล้วก็แต่งรถเยอะมาก ตั้งแต่ Evolution จี ที โอ Skyline เล่นมาจนเราทำงานมาจนถึงเวหนึ่งที่เรามีเงินในการที่จะซื้อรถที่รถดีๆ พอมาอยากได้ เอ็กซ์ ไฟว์ เข้ามาปุ๊บไม่ได้ ก็ยังได้ บี เอ็ม กลับไปเนาะ ได้ ห้าสองศูนย์ ดี กลับไป รถสวยๆกลับไป อ่าฮะ ก็ค่อนข้างจะประทับใจมากในเรื่องของการที่มาซื้อรถที่นี่ครับ
ค่ะมีอะไรจะแนะนำแฟนเพจบ้างไหมคะคุณแบงค์
ก็เพื่อนๆนะครับที่กำลังหารถนะครับ ผมแนะนำเลยครับ ลองเข้ามาชมก่อน ยังไม่ต้องซื้อก็ได้ แล้วมาดูความน่ารักของคุณวินนี่ก่อนในการ service ครับ ผมมั่นใจว่าที่นี่บริการดี แล้วก็ after service เนี่ย คุณลองมาดู contact ของเขา ผมรับรองเลยว่าดีมาก ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับผม